HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรยาสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยทุกทุกท่านครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
<laughs> อะไรล่ะคะ
ทำไมอ่ะฮะ
ดิฉันว่าจะชวนคุณ
เปลี่ยนโทนเสียงด้วย
ฉันอยากจะชวนคุณไปช้อปปิ้งพอดีเลย คุณมีตังค์เท่าไหร่น่ะ
หกสิบบาท
ไปได้นะ เพราะว่าคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องมีสินค้าที่แบบไม่ถึงไม่ถึงหกสิบบาทแน่ๆอืม
อืม โรบินสันศูนย์ราชการน่ะเหรอ
ถูกต้องอืม
อ๋อเขาลดถึงวันไหนครับ
ถึงวันศุกร์ค่ะ
ยี่สิบแปดนี้ใช่ไหม
ใช่นี่นี่เจ้าถิ่นคุณอามซ่าเขาบอกบ้านอยู่แถวนั้นพอดีเลย
อ๋อ อืม อืมไปมาหรือยังคุณอามซ่านะฮะ
อืม อืม
ฝนตกรถติดยังไงก็เรียนเชิญเข้าไปก่อนเลยนะฮะโรบินสันเขาลดกระหน่ำเลยนะสูงสุดถึง
ใช่ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลย
ถูกต้อง
นะมีหกสิบบาทอย่างเสมาก็สามารถไปช็อปได้ด้วยเออนะนะ
ได้ได้ได้เยอะ นะน่าสนน่าสนนะคะอ่าวันนี้ฝนตกช่วงเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราเราจัดรายการอยู่ที่ฉันออกไปดูใช่ไหมว่ามันมีฝนอยู่ไหมยังมีอยู่บ้างเหมือนกันนะแล้วก็หลายท่านเองบอกว่าฝนยังตกหนักแถวแถวแจ้งวัฒนะแล้วก็แถวแถวงามวงวานอยู่เลยนะ
ครับผม อืม ครับ อืม งานเมื่อวานก่อนหน้านี้คุณศศิธรเขาสอบถามมาแต่ปรากฏว่าล่าสุดมีคุณปรีชาหกหนึ่งเจ็ดเขาบอกว่ามีน้ำท่วมขังแล้วนี่งามวงวานใช่ไหม
ค่ะ เพิ่มเติมเพิ่มเติมใช่ก็มีเพิ่มเติมมาบอกว่าเอ่อที่น้ำท่วมขังเนี่ยอยู่แถวแถวตรงตลาดพงเพชรนะคะจนถึงเดอะมอลล์แต่ว่าฝนก็เริ่มจะซาแล้วล่ะแต่ว่าน้ำท่วมในช่องทางซ้ายนะคะ
อืม ครับ อ๋อฮะ ครับ อืมฮะนะทางด้านของรัชดาภิเษกแยกประชานุกูลตอนนี้ยังติดอยู่นะเราก็สอบถามไปทางด้านของสน.ประชาชื่นนะครับเจ้าหน้าที่แจ้งกลับมาบอกว่ายังไม่มีอุบัติเหตุหรือว่ารถจอดเสียนะครับเพียงแต่ว่าฝนน่ะตกหนักนะในพื้นที่ก็เลยยังส่งผลกระทบเรื่องการจราจรยังคงติดขัดหนาแน่นอยู่ก็ตามที่คุณอภินันท์แจ้งเข้ามาก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่นะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะหลายท่านก็น่าจะอยู่บนท้องถนนกันนะคะตอนนี้นะคะอย่าลืมนะโทรเล่าสู่กันฟังหน่อยเรื่องของการจราจรว่าเป็นอย่างไรบ้าง
อืม ครับ อืม
ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอดูเรดาร์ตรวจอากาศสักหน่อยหนึ่งได้ไหมก่อนที่เราจะไปการจราจรว่าฝนเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะคุณตรวจสอบหน่อยแล้วกัน
ครับ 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 อ้าวให้ผมดูเหรอ
ให้คุณดูหน้าที่ของคุณเพราะว่ารายการของคุณ
โอ้โห
<laughs> ดิฉันโยน
อ้าวมาดู มาดูเรดาร์ตรวจอากาศกันนะครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครของเรานะครับหลัง สิบห้านาฬิกามาเนี่ยก็จะมีเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับที่ฝั่งธนและก็ฝั่งพระนครนะครับเขาบอกว่าเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแนวโน้มเนี่ยคงที่นะแล้วก็ปริมาณฝนรวมสูงสุดเนี่ยหกชั่วโมงอยู่ที่เขตสายไหมนะครับห้าสิบสี่มิลลิเมตรนะฮะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นกลุ่มฝนกระจายไปอยู่ในหลากหลายพื้นที่เลยนะครับแล้วก็จะพัดไปทางด้านของฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือนะแนวโน้มคงที่นะครับที่หนักๆอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นแถวคลองหลวงแถวธัญญะแถวลำลูกกานะฮะบริเวณจุดดังกล่าวก็ยังมีฝนหนักอยู่นะฮะแล้วก็หลายพื้นที่เลยที่ก่อนหน้านี้ทางหลังไมค์ได้แจ้งเข้ามาโทรมานะครับแล้วก็ฝากข้อมูลเอาไว้นะครับเขาบอกว่าฝนวันนี้เนี่ยน่าจะตกทั้งวันไหมคุณวรยา
ค่ะ ใช่ตกทั้งวันหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะก็ตอนนี้นอกจากพื้นที่กรุงเทพอย่างที่คุณสิมาบอกเลยพื้นที่รอบๆเองก็มีกลุ่มฝนนะคะ
ครับ อืม
แต่ว่ากรุงเทพปทุมธานีเนี่ยจะตกหนักสักหน่อยนึงนะ
ใช่
ปทุมธานีจะเยอะนะคะ
อืม
ตอนนี้
ขยายเวลาเถอะโอ้ย เก็บไว้ในใจ คุณอมรเทพไม่ต้องพูดก็ได้เก็บไว้ในใจเรื่องแบบนี้เก็บไว้ในใจ รู้กันมองตาก็รู้ใจ
ค่ะ มองดูใจว่า
เอ อเพิ่มงานให้ตลอด <laughs> คุณกระปุกแดงบอกว่าที่สมุทรปราการเทพารักษ์เนี่ยสามสิบเอ็ดองศานะ
ค่ะ
คุณสุรินทร์ทักทายเข้ามานะครับบอกว่าที่ทุ่งครุนี่อากาศยังครึ้มๆอยู่เขาบอกอากาศดีมากเลยนะฮะแล้วก็ทางด้านของคุณเอกจิตบอกว่าบ่อพลอยฝนเพิ่งหยุดตกไปอุณหภูมิสามสิบองศา
อืม ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคุณชูเกียรติคุณปลั๊กด้วยนะฮะแล้วก็คุณเสวิชีต้านะครับเมื่อสักครู่คุณวรยาได้อ่านข้อมูลไปแล้วนะฮะสวัสดีคุณชูเกียรติคุณสุรินทร์นะครับคุณวิลาสินีนะฮะบอกว่ามีหกสิบบาทไปช็อปกันค่ะ
<laughs> ไปได้นะ
แซวมาด้วยอืม
ไปกันได้นะ จริงๆแล้วตอนนี้นะ เผื่อใครที่เดินทางแจ้งวัฒนะเนี่ย คืออยากจะหลบฝนหรือว่าบางคน
ฮะ
เอ๊ะ แถวๆหน้าศูนย์ราชการเอ่อ
ครับ
น้ำท่วมไหมไม่ท่วมนะคะ แวะเข้าไปก่อนได้เลยนะคะ
อืม อ่ามีคุณอาร์มเหรอบอกว่าอยากจะ ซี เอฟ เสื้อตัวนอกพี่เสมาได้ไหมฮะตัวเนี้ยเหรอ
ไม่ได้ซักอ่ะ หลายวันแล้วด้วยนะ เสื้อตัวนี้เนี่ย
คุณเอาไหมล่ะ มีกลิ่นเหงื่อด้วยนะมีขี้ไคลผมติดด้วยนะเออคุณจะซี
อ๋อ ที่อยากได้เนี่ย
เอฟ ไหมล่ะ
อยากจะได้เนี่ย กลิ่น กลิ่น เอ่อ ขี้เกลือคุณหรือเปล่า
อืม สมมติสมมตินะสมมติว่าซื้อมาร้อยหนึ่งผมขายต่อ สองพัน อย่างเงี้ยเอาไหม
เออประมูล
เอาไหม
เอ๊ะ คุณหากินง่ายเหลือเกินเนาะ คุณหาอ๋อ คุณอาจจะหาเงินไปช้อปปิ้งใช่ไหม
เออ เออก็นี่ไงจะไปโรบินสันไงเขาบอกว่าลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
อืม
เขาบอกว่าแยกรัชโยธินขนาดนี้สัญญาณไฟจราจรดับนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทราบแล้วนะโอ้โหน่าเห็นใจเจ้าหน้าที่มากเลยนะฮะเขาบอกว่าสวมชุดกันฝนลงไปยืนกลางแยกเพื่อโบกรถให้ประชาชน้
ค่ะ ค่ะ เออ โอ
โอ้เอาใจช่วยด้วยนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใครที่ขับรถแถวๆนั้นระวังกันด้วยนะไฟจราจรดับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ต้อง
ขอบคุณเจ้าของพื้นที่ อืม
ต้องใส่เสื้อกันฝนลงไปโบกรถเนี่ยต้องระวังเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับที่ปุณณวิถีนะเขาบอกว่ายังมีฝนตกอยู่แต่ว่าตอนนี้เริ่มเบาแล้วนะฮะ
อ้าว คุณไม่อ่านตามที่คุณอาร์มเขาพิมพ์มาล่ะ
ฝนยังสอบไม่ผ่านฝนตกอยู่ครับ
<laughs> เอาสักหน่อยนะอุตส่าห์พิมพ์มานะ
เออ เออเขาบอกว่าฟังข้อมูลพยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่
อ่า
ยี่สิบแปด เดือนนี้ฝนจะทิ้งช่วงอ๋อ
ค่ะ
นะสวัสดีพี่พักเคอินด้วยนะครับผมบอกว่าคุณเสมามีเงินเก็บวันละหกสิบบาทเออใช้รวมกันเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย เจียวนะคะไม่เคยถึงเลยสิฮะพอสิ้นเดือนเนี่ย
หกสิบ
นะ
ไม่ใช่เงินเก็บใช่ไหมเงินที่ได้
ในเงินเก็บเงินที่ได้ทุกวันวันละหกสิบบาทกินข้าวก็สี่สิบ
<laughs> อา
สี่สิบห้าแล้วกาแฟก็ยี่สิบแล้วอืมใส่ไข่ดาวก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีตังค์เหลือกินกินกาแฟอีก สวัสดีพี่ชุนด้วยนะครับบอกว่าสวัสดีครับคุณโสมาสุดหล่อและคุณวรยาสุดสวยชื่อเสมาครับพี่
<laughs> ค่ะ ก็แหมพิมพ์นิดพิมพ์หน่อยผิดไม่ได้เลย
เออ มาดูสภาพการจราจรกันดีกว่าตอนนี้งามวงวานยังชะลอตัวอยู่นะครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกพงเพชรฝั่งที่มาจากบางเขนตัดวิภาวดีรังสิตเคลื่อนตัวได้ช้าด้านของแยกแครายติดนะครับติวานนท์ทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
มุ่งหน้ามาแยกแครายเคลื่อนตัวช้าทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกเริ่มมีท้ายแถวสะสมทั้งสองด้านผ่านพ้นแยกแครายไปเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นฝั่งขาออกจะไปสะสมอีกครั้งหนึ่งบริเวณช่วงสนามบินน้ำจุดนี้นะครับท้ายแถวไม่ค่อยยาวถ้าผ่านพ้นจุดดังกล่าวมุ่งหน้าตัดสามัคคีต่อเนื่องไปฝั่งห้าแยกปากเกร็ดโดยรวมยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางส่วนทางโซนรัตนทิเบศที่จะมุ่งหน้าเข้าแยกแครายตอนนี้ชะลอตัวแล้วต่อเนื่องมางามวงวานที่ใต้ทางด่วนยังเคลื่อนตัวได้ช้าครับฝั่งกลับกันถ้าผ่านพ้นแยกพงเพชรออกมามาใต้ทางด่วนมาแยกแครายต่อเนื่องรัตนทิเบศออกไปด้านนี้ยังใช้การได้ครับส่วนในเมืองตอนนี้มีสะสมในหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงแถวอโศกมนตรีทั้งสองฝั่งที่จะมุ่งหน้าแยกอโศกเพชรเพชรบุรีนะครับช่วงก่อนถึงแยกอโศกเพชรเพชรอุทัยฝั่งที่มาจากเอกมัยชะลอตัวทองหล่อชะลอตัวไปจนทางด้านของพร้อมพงษ์นะครับแล้วก็ฝั่งของ
อืม ค่ะ
สุขุมวิทตั้งแต่ตัดทองหล่อเข้ามาพร้อมพงษ์ต่อเนื่องแยกอโศกนานายังได้ช้าอยู่เต็มพื้นที่เลยฝั่งกลับกันเคลื่อนตัวได้ดีกว่าได้ตามรอบไฟบริเวณช่วงแยกพระโขนงผ่านพ้นจุดนี้ออกไปเคลื่อนตัวได้พระรามสี่จะมีสะสมช่วงสะพานเหลืองสามย่านศาลาแดงวิทยุใต้ทางด่วนผ่านพ้นจุดนี้ไปเคลื่อนตัวได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟมีสะสมอีกครั้งหนึ่งแยกเกษมราษฎร์ชะลอตัวอีกครั้งหนึ่งแยกพระโขนงครับส่วนฝั่งกลับกันมาจากตัดสุขุมวิทบริเวณแยกพระโขนงเข้ามากล้วยน้ำไทยต่อเนื่องแยกเกษมราษฎร์มาทางด้านของคลองเตยด้านนี้เคลื่อนตัวได้จะมีสะสมตั้งแต่ช่วงสามแยกคลองเตยบริเวณนี้นะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของใต้ทางด่วนต่อเนื่องไปทางฝั่งแยกวิทยุมาทางด้านของศาลาแดงสามย่านจุดนี้ยังเคลื่อนตัวได้ช้าครับ
ค่ะคุณเสมาดูตรงแยกรัชโยธินได้ไหมเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่เรารายงานเรื่องของไฟจราจรดับเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ต้องสวมชุดกันฝนลงไปโบกรถเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
อืม ครับ อืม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  ครับ โอ้หนาแน่นนะด้านของพหลโยธินนะครับมาจากทางด้านของห้าแยกลาดพร้าวชะลอตัวมุ่งหน้ารัชโยธินต่อเนื่องเสนาไปทางฝั่งของเกษตรด้านที่มาจากเกษตรเองก็หนาแน่นท้ายแถวสะสมก่อนถึงแยกเกษตรนี่นะครับบริเวณนี้นะฮะท้ายแถวสะสมก่อนถึงแยกเกษตรต่อเนื่องมาตัดซอยเสนาบริเวณนี้นะครับแล้วก็มุ่งหน้ามาทางด้านของรัชโยธินยังเคลื่อนตัวได้ช้าอยู่รวมไปถึงด้านของรัชดาภิเษกทั้งสองฝั่งมุ่งหน้ามารัชโยธินก็ยังสะสมทั้งสองด้านถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปฝั่งที่จะมุ่งหน้าลาดพร้าวด้านเข้ามาเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ส่วนฝั่งที่จะออกไปทางด้านของรัชวิภาไปแยกประชานุกูลด้านนี้ยังเคลื่อนตัวได้ช้าอยู่ฝั่งที่มาจากวงสว่างชะลอตัวก่อนถึงแยกวงสว่างเข้ามาทางด้านของแยกประชานุกูลรัชดาภิเษกจุดนี้ยังหนาแน่นครับผม
อืม ค่ะตอนนี้พื้นที่สน.พหลโยธินอัปเดตเพิ่มเติมบอกว่าไฟจราจรแยกรัชโยธินตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วค่ะแต่เนื่องจากว่ารถยังติดแล้วก็ฝนตกด้วยนะจุดนี้ใจเย็นๆกันนะ
อืม ครับ อืม เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใส่ชุดคลุมฝนลงไปโบกรถเลย่นะฮะอันตรายนะครับยังไงฝากผู้ใช้เส้นทางระมัดระวังเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับคุณชยานิตบอกว่าคุณเสมาพูดเร็วมากๆค่ะหายใจทางไหนคะทางเหงือกค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ <laughs> ค่ะคุณทวัฒน์ค่ะบอกว่าแจ้งวัฒนะเนี่ยคือคุณทวัฒน์ในกด
เออ
เอส โอ เอสเข้ามานะคะแจ้งวัฒนะในฝั่งขาเข้าที่มีชะลอตัวจุดที่มีน้ำท่วมขังเนี่ยตั้งแต่แยกหลักสี่จนถึงตรงกันข้ามมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะระดับน้ำเนี่ยเลยฟุตบาทมานะคะรถวิ่งได้ช่องทางขวาเท่านั้นเองแต่บริเวณหน้าศูนย์ราชการนะคะไม่ไม่มีน้ำท่วมขังนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับคุณอภินันท์เพิ่มเติมมาให้นะครับบอกว่าที่แยกประชานุกูลนี่เป็นปริมาณรถมากอย่างเดียวนะครับยังไม่มีเหตุอื่นๆนะขอบคุณด้วยนะฮะคุณชยานิตบอกว่านึกว่าทางผิวหนังห้าห้าไม่ใช่คางคกนะคะ แหม
ค่ะ
แต่ละท่าน
งามงามวงวานที่ก่อนหน้านี้มีน้ำท่วมขังตรงตลาดพงเพชรเนื่องจากว่าฝนเริ่มซาแล้วนะคะน้ำเริ่มจะลดลงแล้ว
อืม ครับ อืมเป็นน้ำที่ระบายไม่ทันใช่ไหมก่อนหน้านี้เขาบอกว่าฝนตกหนักนี่ไงก่อนหน้านี้มีน้ำท่วมขังประมาณสัก
ค่ะ ใช่ๆอ๋อนิดหน่อย
ห้าถึงสิบเซนติเมตรนะ
นิดหน่อย
อืมช่วงงามวงวานตั้งแต่แยกพงเพชรไปจนถึงใต้ทางด่วนงามวงวานนะก่อนหน้านี้มีน้ำท่วมขัง
ค่ะ
ห้าถึงสิบ เซนติเมตรแต่ว่าล่าสุดเห็นบอกว่าน้ำลดลงหมดแล้วด้วยนะเออ
ค่ะ อ่ะคุณเสมาดูตรงรามอินทราหน่อยช่วงวงเวียนบางเขน
ครับ ครับ
เพราะว่าเห็นว่ามีน้ำท่วมขังนะ ระดับน้ำสูงด้วยในช่วงก่อนหน้านี้คุณธวัฒน์รายงานเข้ามานะคะบอกว่ารถเล็กเนี่ยสัญจรค่อนข้างลำบากเลยนะคะ
อืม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  ครับตอนนี้รามอินทราฝั่งขาออกไม่ค่อยมีปัญหานะจะมีปัญหาบริเวณฝั่งขาเข้าซะมากกว่านะครับช่วงตัดเลียบด่วนนะที่จะมุ่งหน้าเข้ามานะฮะมีชะลอตัวหลังจากนั้นก็ใช้การได้นะครับไปสะสมอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงฝั่งตรงข้ามห้างมุ่งหน้าไปตัดพหลโยธินนะฮะจุดนี้ก็มีชะลอตัวนะครับส่วนฝั่งกลับกันอย่างที่บอกไม่ค่อยมีปัญหานะครับมาจากวงเวียนบางเขนตัดพหลโยธินเนี่ยออกมาทางด้านของมายาลาบต่อเนื่องลาดปลาเค้ามาทางด้านของเลียบด่วนเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้อยู่แถวกมแปดกมหกอะไรจุดนี้ก็ยังใช้การได้นะครับมุ่งหน้าไปตัดสวนสยามก็ยังเคลื่อนตัวได้ไม่มีปัญหาการจราจรครับผม
ค่ะ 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 ตรงข้ามมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร จุดที่คุณธวัฒน์รายงานมาว่าระดับน้ำสูง
อืม อืม
เลยฟุตบาทมา
อืมก็มีสะสมบริเวณจุดดังกล่าวนะครับส่วนในโซนของแจ้งวัฒนะตอนนี้ก็ชะลอตัวอยู่นะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับทั้งสองด้านนี้ปริมาณรถมากครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืม คุณสุรินทร์สอบถามมาคุณวรยาบอกว่าที่บอกว่าขายของที่ลด
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้อยู่ที่ไหนครับ
ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ
อืม
คุณสุรินทร์สามารถไปได้ถึงวันศุกร์นะ ย้ำกันเออโทษ
โรบินสันโรบินสัน
<laughs> โทษ โทษ โทษค่ะ โรบินสันค่ะโรบินสัน
อืม
โรบินสันนะ ไปกันได้นะคือดิฉันนึกถึงเพลง
ครับ
<laughs> ขอโทษ ขอโทษ เอ่อโรบินสันนะไปกันได้ถึงวันศุกร์นะไปตั้งแต่เช้าได้เลยค่ะ
เออ ครับ ครับ
ตั้งแต่แปดโมงเช้า
อืมนะฮะก็เขาลดราคาสูงสุดถึง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโรบินสันนะฮะแต่ว่าเขามาจัดกันที่ศูนย์ราชการใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่นะคะไปกันได้
อ่านะฮะ
แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มเลยนะคะถึงวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะ
ครับ
ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ
ครับผมคุณระพีบอกว่ามารอเสมาตั้งแต่ห้าทุ่มกว่าเมื่อคืนวานอ๋อจริงหรือ
ค่ะ จริงสิ
แน่นะ
ก็แน่สิ
ไม่อยู่นะ
ไม่ยั่วสิ
มาอวดดี
<laughs> เอาให้จบเพลงเลยไหม
อีกนิดนึงจะจบเพลงแล้วนะคุณสุชาติฮะบอกว่าสวัสดีครับดีเจเสมาดีเจวรยาครับนะฮะ
เออ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุชาติครับนะฮะทักทายหลายๆท่านเลยนะฮะคุณชยานิตบอกว่าอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วนะแล้วก็เมื่อสักครู่บอกว่าสวัสดีค่ะคุณเสมามานะฮะเอ่อเมื่อวานเขาชมผมเนี่ยนะคุณชยานิตอะ
ค่ะ อืม ค่ะ ชมว่า
ร้อยวันพันปีเขาชมผมเนี่ยนะ
ชมว่าอะไรอ่ะ
ศูนย์ข่าวจราจรสุดหล่อ
คุณสุชาติเหรอ
ศูนย์ข่าวจราจรนะมีหลายคนแต่ถ้าเขาวงเล็บมาว่าสุดหล่อมีคนเดียวฮะขอบคุณนะครับคุณชยานิต
ใช่หรือเปล่า คุณถามคุณชยานีหรือยังว่าหมายถึงใครหมายถึง
เอาก็ตอนนั้นผมเข้าเวรอยู่ว่าก็ต้องเป็นผมสิจะเป็นคนอื่นไปได้ไงแล้ว
เอ้า เขาก็ ก็อาจจะกล่าวถึงคนที่ทำงานช่วงเช้า
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนคุณก็เป็นอย่างเงี้ยน้องคุณก็เป็นอย่างเงี้ยน้องผู้หญิงคุณอ่ะเขาก็เป็นอย่างเงี้ยเวลาใครชมผมมาเวลาเขาดำเนินรายการเขาออกอากาศอยู่เขาก็จะอย่างเงี้ยกันแนกันแหนผมอย่างเงี้ยมาเสียดแทงผมอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยตลอดเลยเนี่ยเห็นไหมเขาก็ฟ้องมาเนี่ยบอกว่าคุณออ่างถึงกระถอนหายใจเลยค่ะกลัวฟ้าผ่าเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย
อื
อืมนะฮะคุณรพีสอบถาม
มอารมณ์อารมณ์ขึ้นเลยนะแม่คุณชยานิที่พิมพ์ออ่างเข้ามาไม่ได้เลยนะอารมณ์จะขึ้นทันทีเลยนะ
เออ ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะเออคุณ
<chuckles>
คุณรพีสอบถามมาบอกว่าเสมาเมื่อคืนนอนนอกบ้านหรือในบ้านอ๋อนอนในบ้านครับผมนะฮะตากฝนกลับบ้านนะเมื่อวาน
นอนในบ้าน
ใช่เมื่อเมื่อเช้าก็เปียกนะตอนมาทำงานก็เปียกนะอืมก็เดี๋ยวว่าอีกเร็วๆนี้แหละคงไม่สบายแล้วเดี๋ยวหาวันไม่สบายก่อนกำลังคิดอยู่
อืม วันไหนวันวันจันทร์เริ่มเจ็บคอ
วันจันทร์วันอังคารผมไม่ลาหรอก เพราะงานไม่ค่อยยุ่ง
<chuckles> คุณทิ้งนี่ฉันคุณบอกด้วยนะคุณไลน์บอกด้วยนะพี่เจี๊ยบครับอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่บอกไม่บอกถ้าถ้าผมลาคุณลาเดือดร้อนสถานีเดือดร้อน
บอกหน่อยสิ เดือดร้อนอะไร
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยดีเจเขาเยอะแยะคุณ
อย่างน้อยต้องมีคนนึงแหละคอย standby ไว้
ไม่มีไม่มีเราสองคนเขาก็อยู่ได้
ใช่เขาอยู่ได้แต่เราอยู่ไม่ได้ไงเราไม่มีเงินไง <laughs> ตอนนี้ทางด้านของแยกประชานุกูลยังคงชะลอตัวอยู่นะไม่ว่าจะมาจากทางฝั่งของรัชวิภารัชโยธินเนี่ยจุดเนี้ยที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของประชานุกูลยังได้ช้ารวมไปถึงฝั่งที่มาจากวงสว่างก็ยังหนาแน่นพิบูลสงครามชะลอตัวก่อนถึงวัดเขมาผ่านพ้นจุดนี้ไปดีขึ้นฝั่งกลับกันชะลอตัวก่อนเข้าแยกพิบูลสงครามด้านบนสะพานพระรามเจ็ดยังใช้กันได้ทั้งไปทั้งกลับถนนราชพฤกษ์ทั้งสองด้านมุ่งหน้าข้ามคลองมหาสวัสดิ์ยังมีปริมาณรถมากถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นทั้งสองฝั่งด้านบนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าฝั่งขาเข้าหนาแน่นแล้วเคลื่อนตัวได้ช้าฝั่งกลับกันชะลอตัวก่อนถึงกลางสะพานผ่านพ้นจุดนี้ไปใช้กันได้ดีขึ้นส่วนของสะพานพระรามแปดฝั่งขาเข้าสะสมเล็กน้อยก่อนลงวิสุทธิกษัตริย์ต่อเนื่องไปแยกจปรส่วนฝั่งกลับกันยังเคลื่อนตัวได้ครับผม
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะขอภาพเมื่อสักครู่อย่าเพิ่งไปไหนนะขอภาพนี้ก่อนนะสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยช่วงกลางสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะคุณเสมาคือคุณสิทธิโชคเนี่ยรายงานมาบอกช่วงกลางสะพานนะคะในฝั่งขาเข้ารถจักรยานยนต์ไม่ทราบคู่กรณีค่ะแต่ว่าจุดนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะในช่องทางซ้ายตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในจุดดังกล่าวเรียบร้อยแล้วอ่ะก็ต้องเพิ่มเติมว่าตอนนี้ท้ายแถวยาวแค่ไหนแล้วอะคะ
อืม ครับ อืม ครับครับผม อืม ครับ อืม ครับ ตอนนี้ท้ายแถวสะสมอยู่ก่อนถึงเชิงทางขึ้นเล็กน้อยนะครับถ้าจะคิดเป็นหลักกิโลเมตรก็ประมาณสัก
ค่ะ
กิโลเศษๆนิดๆนะฮะหนึ่งจุดสามสาม
อืม
กิโลเมตรอ่ะจุดนี้นะครับสำหรับฝั่งขาเข้าก็เลี่ยงไปใช้สะพานพระรามแปดดูจะดีกว่านะครับรวมไปถึงสะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮีก็จะมีสะสมเล็กน้อยก่อนถึงเชิงทางขึ้นพอข้ามมาช่วงถนนขาวมาสุโขทัยก็จะมาสะสมอีกครั้งหนึ่งช่วงตัดสามเสนบริเวณช่วงแยกวชิระนะครับผมหรือว่าจะใช้ด้านของสะพานพระปกเกล้าฝั่งขาเข้าจะมีปัญหา
ค่ะ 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 ค่ะ
ฝั่งประชาธิปกมาจากวงเวียนใหญ่มุ่งหน้าบ้านแขกนะถ้าผ่านพ้นเชิงทางขึ้นขึ้นสะพานฝั่งขาเข้าเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ฝั่งกลับกันปริมาณรถจะเยอะกว่าสะสมบริเวณเชิงทางลงต่อเนื่องมาทางฝั่งของประชาธิปกครับผม
อืม ค่ะ ก็เหมือนที่คุณอาคมรายงานมา
อืม
แล้วก็สอบถามมา เอ๊ะ ทำไมรถถึงได้ติดจังเลยนะ สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะ
ครับ
เพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงกลางสะพานนั่นเองนะคะ
อืม ครับ
เอ๊ะ วันนี้เราอยู่กันสองคนเหรอ ไม่มีใครโทรเข้ามาเลยอะ
ดีแล้วให้รายการมันเงียบๆอย่างเงี้ยแหละเออเวลาผมลาเวลาอะไรก็ไม่ต้องเอิกกระเลิกก็เงียบๆแล้วก็หายไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมาใหม่ไม่ได้ลาออกใจเย็นๆทุกคนนะ
จริงเหรอ จริงเหรอ อืม เนาะวันนี้หลายคนอาจจะกลัวว่าโทรเข้ามาแล้วจะให้หากรอนสุนทรภู่หรือเปล่าวันนี้
<laughs> เออ เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะเออ
<laughs> เออดิฉันชอบอะดิฉันรู้สึกว่าแบบ
อืม
เออ คนคนไทยก็จะอยู่แบบนี้เนาะ อยู่กับกับเจ้าบทเจ้ากรเนาะอืม
อืมอืมอืม อืมพี่ซุนสอบถามมานะเขาบอกว่าเวลาเราขับรถเจอไฟแดงตรงทางม้าลายคนข้ามเนี่ยเราต้องเบรกให้คนข้ามไม่ใช่หรอแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเห็นไม่ค่อยมีใครหยุดให้เวลาคนข้ามถนนเลยอืม
ว่า คือบางบางอย่างเอ่อเส้นทางของอโศกมนตรีนะคะเผื่อใครที่อาจจะเพิ่งเคยเข้าเส้นทางนี้ระมัดระวังกันหน่อยนะคะเส้นทางนี้เนี่ยจะมีพนักงานออฟฟิศเดินข้ามไปข้ามมาแล้วก็ชาวต่างชาติเยอะด้วยนะคะเขาก็จะมี
อืม อืม
จุดสัญญาณไฟนะเป็นสัญญาณให้ให้ผู้ที่ข้ามเนี่ยกดสัญญาณไฟก่อนเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ให้ผู้ที่เป็นสัญญาณให้ผู้ที่ใช้เส้นทางขับรถมาเนี่ยได้ทราบว่าข้างหน้าจะมีคนเดินข้ามคือบางจุดเนี่ยจะมีสัญญาณไฟแต่บางจุดเนี่ยไม่มีสัญญาณไฟนะคะก็ต้องต้องแบบระวังกันน่ะ
อืม อ่ะขอบคุณข้อมูลสาระดีๆจากคุณวรยาด้วยนะฮะ
ดิฉัน
ปกติช่วงนี้จะไม่ค่อยมีนะฮะขอบคุณมากนะฮะที่เข้ามากอบกู้ไว้นะ
<laughs> เออแล้วก็บางเส้นทางเนี่ยอย่างอย่างที่บอกนะอโศกมนตรีเนี่ยคุณเคยเข้าใช่ไหมเส้นทางนี้ก็จะแบบว่าเหมือนเป็นแบบฟันปลาเป็นให้เราแบบระวัง
นะ อืม อืมไม่ค่อยได้ไปหรอกออกนอกคลองเตยก็หลงแล้วไม่ค่อยได้ไปไหนหรอก
เคยถามไงคุณเสมาเคยหลงไหมเพราะว่าหลับตาคุณก็จะรู้แล้วว่าเส้นทางแต่ละเส้นทางอยู่ตรงไหน
ไม่จริงไม่จริงหลงประจำไม่หลงก็เลยผมมีอยู่สองอย่างเออ
เออ หรอแต่ว่าคุณรายงานให้คนอื่นได้
รายงานได้แต่ว่าไปเองก็หลงอ่าพอลงสนามจริงก็หลง
หลงหลง หรอจริงเหรอเคยหลงจริงเหรอ
คุณ คุณเคยเห็นโค้ชลงไปเล่นเตะฟุตบอลเองไหมล่ะโค้ชเขาก็ต้องอยู่ข้างสนามดิ
อื ม หรอเคยคนที่บ้านเคยบอกมาแหมรายงานจราจรมาเก่งจังเลยนะแบบบ่นไหมเคยมีบ่นไหม
เออ ไม่เคยบ่นเคยด่า
<laughs> เขาบอกว่าคำบ่นคำด่าของภรรยาเนี่ยมันเป็นคำวิเศษ
อืม โอ้สาธุวิเศษทุกวันนะผมอ่ะ
<laughs> ดิฉันไม่เคยเลยฉันไม่เคยบ่นไม่เคยแบบใช้คำแบบนั้น
เออ หรอจริงเหรอ
จริงเรื่องจริง
อุ้ยอุ้ยลายเด้งอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาตรับสายก่อนได้ไหมสายเนี้ยที่โทรมาเออได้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 
ไม่มีดิฉันแบบน่ารักอืม
เออนะฮะอ่ะขอบคุณมากหลายท่านยังสอบถามมาอยู่นะโรบินสันอยู่ที่ศูนย์ราชการนะครับที่เขายกขบวนสินค้าเป็นลดราคาถึง
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ใช่เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะวันนี้วันพุธใช่ไหมวันพุธที่สิบหกนะมีเวลานะคะถึงหนึ่งทุ่มนะวันนี้แล้วก็ยี่สิบเจ็ด
อืม ครับ ครับ อืม
ยี่สิบแปดด้วยนะลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะแล้วก็มีสินค้าหลากหลายนะครับมีแบรนด์เนมมีสินค้าที่แบบชื่อดังมาลดราคากันนะฮะช็อปกันให้จุใจอ่า
ใช่ อืม อืม ถูกนะคะ หลายคนเงินเดือนออกกันแล้วนะยี่สิบห้าก็เริ่มออกกันแล้วนะ
ถูกต้อง
บางคนนี่
อืม
ยี่สิบ ต้นๆนี่ออกกันแล้วนะ
วันสุดท้ายเป็นวันศุกร์นะครับ
ใช่ใช่
วันศุกร์นี้นะที่ยี่สิบแปดนี้นะนะที่โรบินสันเขาลดราคาอยู่ที่ศูนย์ราชการนะ
ใช่ค่ะ นั่งนั่งรถไฟฟ้าไปสะดวกมากเลยนะ ต้องบอกว่านั่งรถไฟฟ้าไปลงตรงศูนย์ราชการนี่เดินไปนิดเดียวก็ถึงเลยอืม
อืม ครับผมพี่พักอินบอกว่าคุณเสมายังเชียร์ทีมกระทิงดุอยู่หรือเปล่าคะเอาเชียร์สิครับแน่นอนเข้าที่หนึ่งของสายนะฮะพี่พักอินที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งของกลุ่มนะฮะเออสเปืนผมเนี่ยยังเชียร์อยู่ครับผมอ่าอ่าคุณอาร์มบอกว่าหมูกระทะเอาไว้ก่อนนะฝนตกนะช่วงนี้แจ้งวัฒนะ
อ ม เดี๋ยวนะ คุณชยานิดบอกว่า
เออ เงินเดือนออกแล้วออกไปให้เจ้าหนี้หมดแล้วค่ะโอ้เจ้าหนี้เยอะนะเราเนี่ยอืมนะฮะอ่ะสาทรใต้ตอนนี้ชะลอตัวแล้วนะได้ตามรอบไฟแต่ท้ายแถวไม่ค่อยยาวนะมีสะสมบริเวณช่วงแยกนรินทร์นี่จุดนี้นะครับแล้วก็ทางฝั่งนราธิวาสราชนครินทร์ที่จะมุ่งหน้าตัดสาทรนี่ก็ชะลอตัวได้ตามรอบไฟส่วนสาทรใต้อีกจุดหนึ่งที่ชะลอตัวจะเป็นช่วงก่อนถึงสาทรสุรศักดิ์จุดนี้นะครับถ้าผ่านพ้นบริเวณจุดดังกล่าวเนี่ยขึ้นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินไปทางฝั่งถนนกรุงธนบุรีไปแยกตากสินยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางส่วนฝั่งกลับกันบนสะพานตากสินก็ชะลอตัวนะครับก่อนถึงกลางสะพานมุ่งหน้ามาทางด้านของสาทรเหนือสาทรเหนือชะลอตัวก่อนถึงหน้าโรงเรียนถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปดีขึ้นนะครับก็จะมีท้ายแถวสะสมอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงตัดพระรามสี่บริเวณแยกวิทยุด้านของพระรามสี่ยังหนาแน่นนะครับมาจากสามย่านยังมีท้ายสะสมค่อนข้างยาวพอสมควรนะเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับท้ายแถวเขามาทางด้านของสามย่านอ่าสารแดงอ่าวิทยุอ่าใต้ทางด่วนอ่าคลองเตยรัชดาภิเษกยังเคลื่อนตัวได้ช้านะส่วนฝั่งกลับกันก็มีปริมาณรถมากนะครับแต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟแต่ละด้านครับผม
อ๋อ <laughs> ค่ะ ค่ะ คุณอาร์มถ้าจะรอคุณเสมาทานหมูกระทะที่แจ้งวัฒนะนะคุณอาร์มสั่งแล้วมานั่งจกกันหน้าตึกดีกว่าไหม
อืม
<laughs> หน้าตึกคลองเตยไปตรง
นั่งทานกันออกอากาศเลยเหรอ
เออนั่งทานกันออกอากาศเลยดีกว่าเพราะว่า
อ่าผมเอานะสำหรับใครที่มีผลิตภัณฑ์มีตัวสินค้าอะไรมานะฮะมาได้นะเดี๋ยวผมจะนั่งรับประทานให้ดูเลยเออหน้าจอสดๆเลย
อ่าเหมือนรีวิวเหมือนรีวิวเนาะ
ใช่นะฮะคุณพระเกอินบอกว่าอินซีเล็กอาจจะรอรอบชิงค่ะอ๋อไม่ถึงหรอกฮะเพราะเดี๋ยวสเปนกับเยอรมันเนี่ยรู้สึกเขาจะอยู่ฝั่งเดียวกันสายที่เขาแบ่งออกมาเดี๋ยวเขาต้องไปเจอกันตั้งแต่รอบแปดทีมแล้วถ้าชนะมาทั้งคู่นะจะมาเจอกันรอบแปดทีมคงไม่มีทางถึงรอบชิงต้องมีใครสักคนหนึ่งที่กระเด็นหลุดไปก่อนนะพี่พระเกอินนะนะฮะคุณรพีบอกว่า
<laughs> ค่ะ
HEY TRAFFIC จัดครบห้าวันห้าวันเลย ไม่อ่านนะฮะข้อความแบบนี้ผมข้ามนะฮะ
คุกข้ามแล้วเหรอเนี่ย
คุณสมคิดบอกว่าหน้าโรงจอดรถ
หน้าโรงเรียนจอดเล็ก
นะอ๋อหน้าโรงเรียนจอดรถหนึ่งเลนเลยครับ
ค่ะ
อ๋อหน้าโรงเรียนเมื่อสักครู่นะเหรอสาทรเหนือเหรอ
อาจจะอาจจะเป็นช่วงฝนตกด้วยหรือเปล่านะคะผู้ปกครองก็ต้องไปรับเด็กถึงหน้าหน้าประตูรถกันอืม
อื ม อ๋อนะฮะอ่ะขอบคุณหลายๆข้อความเลยนะครับยังคงพิมพ์กันเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนไม่พักกันเลยนะพวกคุณนะ
เนี่ย เออแล้วเวลาใกล้จะหมดรายการที่ไรนะโอ้โหเรตติ้งขึ้นมาไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกันเออ
อืม จริงๆก็ไม่อยากให้เรตติ้งขึ้นเยอะนะอันนี้ช่วงท้ายรายการแล้วนะขอแบบสบายๆฟรีสไตล์บ้างนะคุณผู้ฟังปวดตาไปหมดแล้วเนี่ยหน้าจอก็ใกล้เหลือเกินกล้องก็ใกล้เหลือเกินขอฟรีสไตล์บ้างนะอยากจะถอดเสื้อละร้อนมากเลยเหนื่อยก็เหนื่อยเสียงก็แหบหมดแล้วนะ
บ่นเก่งเนาะ
ได้ยินเสียงกระดูกผมลั่นไหม
เป็นเป็นคนดัง
ช่วงท้ายรายการละ
ดังกรอบดังแกร็บ
ท้ายรายการ ใช่
อืม
อ่ะใกล้จะหมดเวลาแล้วเราก็ปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไป
นี่ คุณคุณคุณอาร์มอยู่แถวแถวนั้นใช่ไหมเจ้าธนาใช่ไหมเดี๋ยวยังไงคุณสั่งแล้วคุณมาส่งส่งหมูกระทะมาหน้าตึกไทยหน่อยนะให้คุณ
อืม ทำไม เราจะลงไปนั่งปิ้งย่างกันใต้ตึกอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เสมา ใช่ ใช่เลยนะคะ
เออจัดถึงสี่โมงเลยครับคุณสมคิดไม่ดีนะฮะข้อความนี้ผมไม่อ่านนะฮะผมข้ามนะฮะ
ได้เลยอ่ะคุณเสมาไปเถอะนะเข้าใจอ่ะปวดตา
อ่ะหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว ปวดตาปวดตา
วันนี้เขาเกรงทั้งวันเลยเพราะว่าปกตินะเขาจะเอนอย่างนี้ไงในการมองจอ
ไม่กล้าเอแล้วคุณผู้ฟังก็จับผิดเก่งเหลือเกิน
วันนี้ไม่กล้า ใช่ปกติหลายคนอย่างคุณชยานิดเนี่ยสังเกตเหมือนดิฉันเนี่ยเขาจะเอนแบบนี้เพื่อจะอ่านจอวันนี้เกรงสายตาไงปวดปวดตา
ปวดตาปวดตามากเลยนะเมื่อคืนก็ปวดใจนะฮะสักพักก็จะปวดหัวปวดท้อง
อืม อ่ะ พอพัก
ไปแล้วนะครับหมดเวลาแล้วขอบคุณมากนะฮะทุกข้อความที่ทักทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวพบกันใหม่หลัง สิบหกนาฬิกากับศูนย์ข่าวจราจรจสร้อยช่วงนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ Hey Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา